ส้มโอสีทอง สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์จะพาทุกคนมาดูส้มโออีกสายพันธุ์หนึ่งที่ที่สวนปลูกไว้นะครับ ตอนแรกผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสายพันธุ์แท้ไหม ตอนนั้นซื้อมาเขาบอกว่าเป็นส้มโอสีทอง ลูกเขาจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ แต่ตอนนี้ผมมาเก็บมันอาจจะยังไม่เหลืองมากนะครับ เพราะว่าผมมาเก็บก่อน กลัวมีคนมาขโมยที่สวน <laughs> แล้วก็ดูที่เนื้อนะครับ ถ้าเนื้อเป็นสีทองอ่ะ โอเค ผมมั่นใจว่าผมไม่โดนหลอกละนะครับ เพราะว่า ตอนซื้อมาราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ผมสังเกตได้ว่ายอดส้มโอที่ผมปลูกเนี่ย ยอดเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ ไม่ได้เป็นสีเขียวอ่อนเหมือนเหมือนส้มโอที่ผมปลูกอ่ะ อันเนี้ยจะชัดเจนนะครับ ซึ่งปีนี้ผมปลูก ต้นนี้น่าจะปีที่สามหรือปีที่สี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เพิ่งติดลูกสองลูก ลูกนี้ว่าจะรอให้มันเหลืองก่อน ผมว่ายังไงยังไงก็น่าจะเหลืองเป็นสีทอง ถ้าไม่ใจร้อนก่อนนะครับ แต่มันเหมือนจะออกเป็นสีเหลืองละ แต่เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งคลิปนี้ผมเอาอยากรู้ ถ้าเนื้อมันเป็นสีทองผมจะได้ไม่กลัว <laughs> ถ้าเป็นสีอื่นก็แสดงว่าโดนหลอกนะครับ ก็ขยายพันธุ์ไว้โดยใช้กิ่งตอน ซึ่งต้นนี้ผมตอนมาจากต้นนี้นะครับ เป็นกิ่งตอน อ่ามันจะแตกต่างตรงที่ว่ายอดของเขาเป็นยอดสีเหลืองออกเป็นสีทองนะครับ เนี่ยครับ ชัดเจน มันไม่เหมือนส้มโอที่ผมปลูกไว้อีกสายพันธุ์หนึ่งคือส้มโอลูกสีขาว เนื้อสีขาวลูกใหญ่นะครับ แล้วก็แดงสยามตัวเนื้อสีแดง เนื้อสีแดงนี้ผมชอบนะ ผมผมคิดว่าอร่อยที่สุด <laughs> เท่าที่ได้กินส้มโอมาเป็นของของของทางภาคใต้นะครับ ส้มโอแดงทับทิมแดงสยามอะไรนี่แหละนะครับ ตัวนี้ผมก็ขยายพันธุ์ไว้อยู่ ยอดเขาจะไม่ใช่สีเหลืองทองนะครับ ยอดเขาจะเป็นสีสีเขียวอ่อนอ่าสีเขียวอ่อนแบบนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช่ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีส้ม ส้มเช้งส้ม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 ต่างประเทศเอาปลูกไว้ อันนี้ส้มประเทศไทยนะครับ ดกมาก ดกจนแบบเอ่อกิ่งรากดิน <laughs> เดี๋ยวต้องหาเวลาเอาเอาไม้มาค้ำนะครับ ซึ่งปีก่อนได้กินแล้วส้ม อ่า กิ่งแทบหัก อันนี้ก็จะมามาพาทุกคนมาดูส้มสีทองนะครับ ซึ่งผมวันนี้ได้ผ่าแล้วรู้สึกว่าดีใจแล้วก็เอ่อดีใจที่ตัวเองไม่โดนหลอก <laughs> นะครับ ส่วนรสชาติเนื้อของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะหวานอร่อยนะครับ ส่วนเมล็ดรู้สึกว่ามีไม่เหมือนกับ ส้มโอพันธุ์สีขาวกับสีแดงที่ผมปลูกที่ได้กินแล้วจะอ่าไม่มีเมล็ดนะครับ เมล็ดน้อยมาก แล้วก็อันนี้น่าจะเอาไปเพาะ แล้วก็เอาไปเสียบยอดต่อได้เมล็ดของพันธุ์สีทองนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดต ลูกนี้ให้ดูนะครับ รอให้มันเหลืองสวยๆกว่านี้ก่อน ดูแมงวันทองกำลังมา <laughs> เดี๋ยวจะมาอัปเดตลูกนี้ให้ดู เดี๋ยวต้องหาอะไรมาห่อแล้วนะครับ แมงวันทองมา เดี๋ยวมันมาเจาะ เดี๋ยวเนื้อมันจะเสีย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับ เกษตรผสมผสานก็ติดตามทางสวนยายหนูได้ ซึ่ง ผมตอนกิ่งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ไว้นะครับ มีไม่กี่กิ่งหรอกนะครับ ซึ่งตอนไว้ตั้งแต่ก่อนที่มัน เป็นลูกแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวจะไปขยายพันธุ์ อ่า ใครชอบก็ฝากกดติดตามทางสวนด้วยนะครับ เราปลูกต้นไม้ ปลูกป่า ปลูกสวนผสมผสานมากกว่า สองร้อยชนิดนะครับ ทำแบบ อ่าเกษตร พืชระยะสั้นระยะกลางระยะต่ำเอ่อระยะยาวนะครับ เป็นพืชสามระยะปลูก ไม้ผลไม้ประดับ ผลไม้ตามฤดูกาลไม้นำเข้าไม้แปลกๆ อยู่ในสวนยายหนูอินเตอร์นะครับ ในเขตพื้นที่บ้านภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษยังไงใครมีข้อสงสัย เดี๋ยวปีนี้ปีหน้าผมเองก็จะเปิดสวน สามารถที่จะเปิดให้มาเที่ยวชมได้ ยังไงก็เดี๋ยวจะรออัปเดตดูที่เพจอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ